สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมาแล้วครับโค้งสุดท้าย เลขเมืองเขมรครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับส่วนตัวเลขสิถือหรือบ่ถืออันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ครับผม เพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟัง เพิ่นบอกว่า เลขงวดนี้ มีอยู่ สามหาง มีอยู่สามหางแต่ เพิ่นเน้นหางเดียวอีกสองหางบ่เน้นแต่ก็ซื้อ เพิ่นมักหางเดียว เน้นเน้นแต่เพิ่นให้มาสามหาง ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะจังใดก็ ไว้ถ้าคิดพิจารณาเบิ่งเพราะว่าบ่าวหน่องก็ พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคนบ่าวหน่องก็รอเพิ่นอยู่ ว่าเพิ่นมื้อใดเพิ่นสิมาเพิ่นก็มานี่แหละครับใกล้มื้อแล้ว เพิ่นก็มาใกล้มื้อโค้งสุดท้ายอีหลีครับมาโค้งสุดท้ายอีหลีบ่าวหน่องว่าก่อนมื้อเลขสิออกวันที่หนึ่งนี่มีเพิ่มเติมอยู่บ่บ่ บ่มี ใส่ไปแล้ว เบิดบ่แม่นหน่อยว่าซั่น เลขชุดนี้เบิดบ่แม่นหน่อยใส่ไปบ่หน่อยเลยว่าซั่น จังใดก็เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เลขเมืองเขมรครับบ่าวหน่องถามว่าเป็นเลขฝันหรือว่าเป็นเลข ให้มาเลย เพิ่นว่ามันเป็นเลขฝันนี่แหละแต่ว่าบ่ต้องเอาดอกความฝันเอาเป็นตัวเลขไปเลยไปพิจารณาเอาเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นยุ่งๆอยู่เพิ่นก็เลยบ่ได้มีเวลาได้มานั่ง อัน คุยกันเรื่องความฝันดอกเพิ่นว่า ยุ่งอีหลีเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยก็เว้ากันบ่โดนเพิ่นก็เลย ส่งตัวเลขมาให้เบิ่งเพิ่นบอกว่าให้คิดพิจารณาเอาเพิ่นว่ามักบ่มักก็ อยู่ที่ดุลพินิจเพิ่นว่าจังซี่นะเพิ่นเน้นตัวเดียว เน้น เน้นเน้นเน้นที่ว่าเน้นก็คือเหรียญหลายกว่าหมู่คือหางเดียวอีกสองหาง เป็นตัวรองครับ อีกสองหางเป็นตัวรองแต่ว่าตัวเน้นเพิ่นมีหางเดียวเน้นเน้นหางเดียว เดี๋ยวบ่าวน้องกระเช็ด ลงเลขให้เบิ่งเบิดทุกคนนั่นแหละนะครับเนาะกว่าเลขสิออกอะบัดนี้เดี๋ยวบ่าวน้องสิพาไปส่องทะเบียนเลขเอ้ยทะเบียนรถ ของ หมู่ลูกสาว เพิ่นซื้อใหม่เพิ่นบอกว่าโอ้บ่าวน้องบอกว่าให้ได้ทะเบียนมาก่อนเลขออกเนี่ยเด้อว่าซั่น เพิ่นได้มาแล้วครับเดี๋ยวบ่าวน้องสิพาไปส่องทะเบียนรถ คันใหม่ของเพิ่นที่เพิ่นได้มานะครับเนาะเอาเอาเลขโค้งสุดท้ายของเลขเมืองเขมรก่อน เพิ่นเน้นมา สามเออเพิ่นให้มาสามหางแต่ว่าเน้นหลายกว่าหมู่ ก็คือ เก้าเจ็ดหก เก้าเจ็ดหกนี่คือเน้น เน้นเลยเก้าเจ็ดหก เก้าเจ็ดหก เก้าหกเจ็ดยังก็ว่ากันไปแต่อันนี้คือเน้นก็คือเก้าเจ็ดหก ตัวรอง ตัวรองของเพิ่นด้าตัวรองของเพิ่น เจ็ดสองแปด เจ็ดสองแปดกับ ห้าสองแปด แล้วบ่าวหน่องว่าคือขามหกสองแปด ก็แล้วแต่ แล้วแล้วแต่มักแล้วแต่มักเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเขียนลงไว้ให้เบิด บ่แม่นเลขของเพิ่นดอกแต่ว่าเป็นเลขของบ่าวหน่องบ่าวหน่องสิเขียนลงให้เพิ่นเบิดเนาะ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้องวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดครับผม เลขเมืองเขมรครับเก้าเจ็ดหก เน้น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 หลายกว่าหมู่ บ่าวหน่องว่าเน้นหลายปานใด กะ เกือบหมื่นเฉพาะตัวนี้ได้ ซื้อเฉพาะตัวนี้ก็เกือบหมื่น ตัวเดียวนี่ล่ะ เกือบหมื่น แต่ว่า ตัวรอง ก็บ่หลายตัวละ สามพัน สี่พัน ตัวรองเพิ่นว่า แต่ว่าตัวตัวเน้นตัวหลักก็คือ ตัวละเกือบหมื่นว่าซั่นเอาลองครับเพิ่นว่าอย่าลืมแตกสองตัวออกนำผู้ใดมักเลขสองตัวก็จับคู่ แตกสองตัวออก มักตัวใดซื้อตัวนั้นบ่มักก็ผ่านได้บ่ว่ากันแต่จังใดงวดนี้เฮาก็มารับโชคไปนำกันคือเก่า โค้งสุดท้ายครับเลขเมืองเขมรครับ ลองมันครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงบ่าวหน่องกับพามา ไหว้ปู่แล้วเนาะ พามาไหว้ปู่พามาสักการะปู่แล้ว ผู้ใด เห็นเลขปู่ ที่บ่าวหน่องจุดขอปู่กะ ถ้ามักก็ซื้อไว้เด้อครับเด้อ คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปถ้าผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งคลิปที่บ่าวหน่องจุดขอปู่ก็ย้อนกลับไปเบิ่งได้ครับ จังใดกะงวดนี้บ่แน่ครับเลขอาจสิมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้ แม่นบ่ครับอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด เดี๋ยว จังใดงวดนี้เฮามาลุ้นไปนำกันคือเก่าครับผมคิดสิได้ก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนนะครับเนาะ เดี๋ยวบางคนถามมาว่า แล้วปู่สิเอามามื้อใด ที่ว่าสิเอามาอีกสององค์นั่นตอนนี้ก็ องค์สีทองนั่นก็คือบอกง่ายคือเงินยังบ่ทันครบนะครับเนาะเงินยังบ่ทันครบก็ มีผู้ซอยมาแน่ก็ มีผู้อันนี้นะ ก็แต่ว่าก็เงินยังบ่ทันครบครับผมก็รอเงินครบถ้ารอเงินครบก็คงสิได้เอามาเลย ก็รอกันอยู่ครับรอกันอยู่แล้วก็อีกองค์นึง กับผู้ละประมาณ เมษาพฤษภาประมาณ นะครับแต่ว่าองค์สีทองนั้น อันนี้ก็รอเงินอยู่ครับเงินยังบ่ทันครบเนาะคันเงินครบมื้อใดก็คงสิได้เอาปู่มาเพราะว่าสั่งเพิ่นไว้แล้ว สั่งไว้แล้วแต่ว่าก็รอเงินที่จะ ไป นิมนต์ปู่มามันยังบ่ทันครบเนาะครับเนาะจังใดก็ ขอให้ทุกคน จงโชคดี เดี๋ยวก็จะได้เห็นอีกสององค์จะได้เฮี้ยงกันเลยตั้งเฮี้ยงกันเลยสามองค์ จะได้ก็ ค่อยติดตามนะครับเนาะถ้าผู้ใดอยากร่วมบุญก็บอกได้ครับยินดีครับอยากร่วมบุญกันผู้ใดเฮ็ดแล้วอยากเฮ็ดอีกเฮ็ดแล้วอยากเฮ็ดอีกก็ได้ครับผมหรือผู้ใดบ่อยาก จะร่วมบุญในสร้างปู่ หรืออยากสิมาสร้างอีหยังอยู่กระท่อมปู่ก็ได้ก็เหลือ ตอนนี้ก็ที่จะเฮ็ดต่อไปก็คือ กระท่อมกระท่อมไฟ กระท่อมกองไฟเพราะว่า ถ้าถ้ามีกองไฟแล้วแต่ว่าบ่มีหลังคาเวลาฝนตกมา ก็สิเปียกครับ มันก็บ่มีประโยชน์อีหยัง ก่อกองไฟไปกันฝนตกก็บ่มีประโยชน์แต่ละก็ก็นี่แหละก็สิค่อยๆเฮ็ดไปครับค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆหลายคนก็ถามมาครับ หลายคนก็ถามมาบ่าวหน่องก็บอกความจำนงไปก็แล้วแต่ว่าผู้ใดอยากซอยกันอยากเฮ็ด บ่ได้เฮ็ดให้บ่าวหน่องครับเฮ็ดให้ปู่ครับ ผู้ใดเฮ็ดให้ปู่ผู้นั้นก็ได้ครับผม บ่ได้เฮ็ดให้บ่าวหน่องได้เฮ็ดให้ปู่ นะครับเนาะผู้ใดเฮ็ดให้ปู่ผู้นั้นก็ได้บุญ ผู้ใด อยากเฮ็ด ก็บอกได้ครับ หลายคนถามว่าว่าบ่าวหน่องคือบ่ลง เบอร์โทรคือบ่ลงเลขที่บัญชีไว้ บ่าวหน่องบ่ลงครับ คันอยากซอยคันอยากร่วมบุญ ทักไลน์ส่วนตัวมาดีกว่าครับเพราะว่าเพราะว่าหยังเดี๋ยวคันบ่าวหน่องลงไปแล้วก็สิว่าบ่าวหน่องมาหาเงิน จังซี่นะบ่าวหน่องย่านมันย่านมีคนว่าก็มีทั้งคนว่าคนบ่ว่าล่ะ ย่านว่าลงบัญชีไว้เฮ็ดหยัง มาเปิดรับบริจาคบ่ มันก็สิมีทางลบมาเนาะครับเนาะ เอาสิดีกว่าคันผู้ใดอยากร่วมบุญหรือผู้ใดมีไลน์บ่าวหน่องก็ทักไลน์มาได้ถ้าผู้ใดบ่มีก็เดี๋ยวบ่าวหน่องก็แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้คันอยากร่วมบุญนำกันเนาะครับเนาะเฮ็ดให้ปู่ครับบ่ได้เฮ็ดให้บ่าวหน่องดอก อ่ะมาย้ำเลข โค้งสุดท้ายเลขเมืองเขมรอีกรอบนึงครับผม เจ็ด โอ้เก้า เจ็ด หก เจ็ด สอง แปด กับห้า สอง แปดครับผม ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือขอบุญบารมีหลวงปู่สวง มอบโชคให้ทุกคนโค้งสุดท้ายเลขเมืองเขมรครับ ก็ขอให้ทุกคน ได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้านกันทุกๆคน งวดนี้ มาลุ้นกันวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา ใช้จ่ายไม่ขาดมือสวัสดีครับ